สวัสดีครับ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาในประเทศไทย วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผล และคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ ร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ ผู้นำโลกผลักดันข้อตกลงหยุดยิงในกาซา ขณะที่บลิงเคนลัดฟ้าเยือนตะวันออกกลาง ประท้วงสงครามลามสถานศึกษาทั่วอเมริกา ตำรวจเดินหน้าจับกุมและรื้อเต็นท์ กองกำลังคุณปู่ยูเครนระดมอาสาสมัครอายุเกิน หกสิบ สู้ศึกรัสเซีย และรายงานเกี่ยวกับสภาพอากาศร้อนจัดที่ฟิลิปปินส์ทำให้ต้องปิดเรียนชั่วคราวหนีคลื่นความร้อน ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับมีรายงาน เดือดอีกพิกัดแล้วนะครับ กองทัพอาระกันปิดล้อมคลังน้ำมันและก๊าซในรัฐยะไข่ ส่งท้ายกันวันนี้ไปคุยกับครอบครัวของแมดิสันแคสทีน เบื้องหลังสำคัญหนุนนำความฝันนักเตะหญิงทีมชาติไทย ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับ ข่าวแรกวันนี้นะฮะมีความคืบหน้าหลายด้านด้วยกันในประเด็นที่เกี่ยวกับสงครามของอิสราเอลและกลุ่มฮามาสใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ หลายประเทศเองก็กำลังเพิ่มความพยายามในด้านการทูตนะคะ เพื่อที่จะผลักดันการจัดทำข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและการปล่อยตัวประกันส่วนที่เหลือ โดยอิสราเอลนั้นก็ยังคงเดินหน้าถล่มกาซาอย่างหนักหน่วงต่อไปนะคะ โดยบรรดาผู้นำโลกและองค์กรความช่วยเหลือต่างๆได้เตือนค่ะว่าการโจมตีของอิสราเอลในเมืองราฟาทางภาคใต้ของกาซานั้นจะทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากและนำไปสู่วิกฤตด้านมนุษยธรรมอย่างรุนแรง โดยมามุดอับบาส ประธานาธิบดีของชาวปาเลสไตน์กล่าวต่อที่ประชุมเศรษฐกิจของสหประชาชาติที่ซาอุดิอาระเบียในวันอาทิตย์ขอให้ช่วยยับยั้งอิสราเอลจากการโจมตีเมืองราฟาซึ่งจะกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาวปาเลสไตน์พร้อมกับยืนยันว่าสหรัฐคือประเทศเดียวที่สามารถหยุดยั้งอิสราเอลจากการก่ออาชญากรรมครั้งนี้ได้ที่ผ่านมาสหรัฐอียิปต์และกาตาร์พยายามเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้เกิดการจัดทำข้อตกลงหยุดยิงรอบใหม่นะคะซึ่งทางกลุ่มฮามาสยืนยันว่าต้องการให้เกิดการหยุดยิงอย่างถาวรแต่ว่าอิสราเอลนั้นยืนกรานปฏิเสธอย่างไรก็ตามเว็บไซต์ข่าว Axios ที่อ้างแหล่งข่าวของเจ้าหน้าที่อิสราเอลระบุว่าข้อเสนอล่าสุดของอิสราเอลรวมถึงความต้องการที่จะหารือการฟื้นฟูความสงบในระยะยาวในกาซาหลังจากการปล่อยตัวประกันแล้วซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบเกือบเจ็ดเดือนที่ผู้นำอิสราเอลแสดงความประสงค์ที่จะหารือเพื่อยุติสงครามในครั้งนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนก็เดินทางเยือนตะวันออกกลางในวันอาทิตย์เริ่มการเข้าร่วมประชุม World Economic Forum ที่กรุงริยาดซาอุดิอาระเบียโดยที่ประชุมจะร่วมหารือเรื่องการจัดทำข้อตกลงสันติภาพและสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซาด้วยนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขกาซาเปิดเผยว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลในกาซาแล้วประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย คนโดยส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้หญิงและเด็กและคาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในวันอาทิตย์อีกอย่างน้อย หกสิบหก รายนะคะ และมีการเดินขบวนในกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลค่ะเพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูหาทางปล่อยตัวประกันทั้งหมดออกมาซึ่งคาดว่าขณะนี้กลุ่มฮามาสยังคงควบคุมตัวประกันไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนด้วยกันนะคะโดยภาพจากวิดีโอชุดใหม่นั้นแสดงให้เห็นตัวประกันสองคนก็คือคีธซีเกิลและออมรีมิรานซึ่งถูกสมาชิกกลุ่มฮามาสจับกุมตัวไว้ตั้งแต่เหตุการณ์บุกโจมตีในอิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วโดยทั้งคู่นั้นขอให้มีการประท้วงต่อไปเพื่อกดดันให้พวกตนเป็นอิสระโดยเร็วค่ะคุณทรงพจน์ค่ะ
ครับแล้วก็สืบเนื่องมาจากสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ามีการประท้วงลุกลามในสถานศึกษาในหลายรัฐของสหรัฐนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับโดยนักศึกษาที่เข้าร่วมประท้วงสงครามอิสราเอลฮามาสจับจองพื้นที่สนามหญ้าในมหาวิทยาลัยนะฮะแล้วก็มีการตั้งเต็นท์มีการชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้เกิดสันติภาพเรียกร้องให้เกิดการหยุดยิงในกาซาแสดงจุดยืนของพวกตนตลอดหลายวันที่ผ่านมานะครับขณะที่มีรายงานว่าตำรวจเนี่ยได้เข้าไปจับกลุ่มผู้ประท้วงจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการรื้อเต็นท์ด้วยนะฮะซึ่งมีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ประท้วงบางส่วนที่มีแนวคิดต่อต้านยิวนั่นเอง
ค่ะ
ผู้ประท้วงเรียกร้องให้มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับตัดความสัมพันธ์ทางการเงินกับอิสราเอลและถอนการลงทุนจากบริษัทที่เชื่อว่ามีส่วนสนับสนุนความขัดแย้งครั้งนี้ทางด้านนักศึกษายิวหลายคนโอดครวญนะครับบอกว่าการประท้วงลุกลามไปเป็นการต่อต้านยิวทำให้พวกตนไม่กล้าก้าวเข้าไปในเขตสถานศึกษา ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนครนิวยอร์กนะครับซึ่งเป็นจุดแรกๆที่เริ่มเกิดการประท้วงก่อนที่จะลุกลามไปนั้นทางมหาวิทยาลัยมีแถลงการเมื่อคืนวันเสาร์นะครับบอกว่าองค์กรนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยกำลังหารือกันเพื่อหาทางออกและไม่มีมาตรการล็อกดาวน์หรือการไล่ผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่แต่อย่างใดนะครับ ทางมหาวิทยาลัยโคลัมเบียระบุในอีเมลที่ส่งให้นักศึกษาด้วยว่าการนำตำรวจเข้าไปเคลียร์พื้นที่ในตอนนี้น่าจะเป็นการทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี อย่างไรก็ตามมหาวิทยาลัยหลายแห่งทั่วประเทศนะครับรวมทั้งในรัฐแคลิฟอร์เนียจอร์เจียและเท็กซัสมีการนำมีการนำกำลังตำรวจเข้าไปจับกลุ่มผู้ประท้วงหลายร้อยคนแล้วนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่ความวุ่นวายในสถานศึกษาเหล่านั้นนะครับรวมทั้งมีหลายกรณีที่สมาชิกของมหาวิทยาลัยต่างๆเองก็กดดันให้อธิการบดีลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบด้วย ที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันในเซนต์หลุยส์นะครับมีรายงานการจับกุมผู้ประท้วงราว แปดสิบ คน และปิดอาคารบางแห่งเมื่อวันเสาร์ ส่วนที่มหาวิทยาลัย Southern California หรือ ยู เอส ซี นะฮะ มีรายงานปิดพื้นที่ของมหาวิทยาลัยไม่ให้คนนอกเข้าไป ไม่มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากที่เกิดการจับกุมผู้ประท้วงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โจเอล เคอร์แลนด์นะครับ รองอธิการบดีของ ยู เอส ซี มีแถลงการว่าเกิดการทำลายทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยโดยกลุ่มผู้ที่ชุมนุมอย่างผิดกฎหมาย มีรายงานการล่วงละเมิดนักศึกษาบางส่วน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่อาจยอมรับได้ ที่นครบอสตันนะครับ ตำรวจในชุดปราบจลาจลบุกเคลียร์พื้นที่ในมหาวิทยาลัย Northeastern เมื่อวันเสาร์จับกุมผู้ประท้วงประมาณ หนึ่งร้อย คน มีการรื้อรื้อถอนเต็นท์ของผู้ชุมนุม ท่ามกลางเสียงโห่ของผู้ประท้วง แถลงการของมหาวิทยาลัย Northeastern บอกว่าการชุมนุมของนักศึกษาที่ผ่านมานั้นถูกแทรกซึมโดยองค์กรจัดตั้ง ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับทางมหาวิทยาลัย และมีการใช้ถ้อยคำรุนแรงในการด่าทอชาวยิวด้วย แต่ทางองค์กรนักศึกษามีแถลงการตอบโต้ว่าถ้อยคำรุนแรงเหล่านั้นเกิดขึ้นจากการประท้วงของฝ่ายตรงข้ามที่พยายามจุดกระแสความเกลียดชังด้านเชื้อชาตินะครับ พร้อมยืนยันว่าการชุมนุมของนักศึกษาส่วนใหญ่นั้นเป็นไปอย่างสันติ เพื่อเรียกร้องให้เกิดการตระหนักถึงการสังหารล้างเผ่าพันธุ์ในกาซานะครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานการชุมนุมประท้วงที่มหาวิทยาลัยอินเดียนานะครับ วิทยาเขตบลูมิงตัน และที่มหาวิทยาลัยแอริโซนาสเตทด้วยนะฮะมีรายงานผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมไปร่วม หนึ่งร้อย คนด้วยกันคุณนีธิการต้องบอกว่าตอนนี้ลุกลามไปทั่วประเทศแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไปกันต่อที่เมียนมาบ้างนะครับ ก็มีเหตุการณ์ความวุ่นวาย ความรุนแรง การต่อสู้ระหว่างกองทัพเมียนมาและกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็จับตามมาตลอดนะครับ ทั้งที่เมืองเมียวดีทั้งภาคเหนือของเมียนมาด้วย แต่ว่าล่าสุดเป็นต้องบอกว่าเป็นพิกัดใหม่ที่รัฐยะไข่เกิดการต่อสู้เกิดความรุนแรงขึ้นอีกครั้งนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นให้ต้องจับตาใกล้ชิดนะครับ มีการเข้าปิดล้อมท่อส่งน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติที่รัฐนี้ด้วย คุณนิธิการกำลังวันนะครับ มีรายงานจากผู้สื่อข่าวซอมเบซอมแบร์พีเตอร์มาเสนอครับ
ค่ะหลังจากข้อตกลงหยุดยิงที่จีนเป็นตัวกลางเจรจาล่มไปนะคะกองทัพอาระกันที่มีฐานปฏิบัติการในรัฐยะไข่หรือที่รู้จักในอีกชื่อก็คืออาระกันทางตะวันตกของเมียนมาได้เข้ายึดพื้นที่การสู้รบทางตอนเหนือของรัฐอย่างต่อเนื่องนะคะโดยมอร์แกนไมเคิลส์จาก International Institute for Strategic Studies หรือ ไอ ไอ เอส เอส ในกรุงลอนดอนซึ่งติดตามความขัดแย้งอย่างใกล้ชิดก็ให้ทัศนะกับ วี โอ เอ นะคะว่ากองทัพอาระกันเอาชนะในพิกัดสำคัญต่างๆได้เกือบทั้งหมดในพื้นที่แล้วทางกองทัพอาระกันและสื่อท้องถิ่นในเมียนมาระบุว่ากลุ่มติดอาวุธนี้ได้เข้าควบคุมแปดเมืองจากสิบเจ็ดเมืองในรัฐยะไข่และเข้าควบคุมอีกหนึ่งเมืองในรัฐคชินที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ไมเคิลเสริมว่ากองทัพเมียนมายังคงควบคุมเมืองต่างๆในรัฐยะไข่ได้เพียงหยิบมือค่ะแต่ประเด็นสำคัญก็คือพวกเขา ก็คือฝั่งกองทัพอารากันนั้นได้รื้อระบบป้องกันของกองทัพไปแล้ว และถึงแม้ว่าจะมีบางเมืองเหลืออยู่ แต่ก็แค่ปิดล้อมเมืองก็เป็นพอค่ะ เมื่อสามารถเคลื่อนย้ายกำลังพลได้อย่างเสรีในรัฐนี้ ก็จะสามารถตั้งคณะทำงานฝ่ายบริหารได้ และพวกเขาก็มีบทบาทสำคัญที่นั่นอยู่แล้วนะคะ กองทัพอารากันยังได้บุกเมืองเอ็น ซึ่งเป็นกองบัญชาการของกองทัพเมียนมาทางตะวันตก และใกล้จะยึดซิตเวเมืองเอกของรัฐยะไข่และเมืองท่าเจ้าผิวแล้วนะคะทางโฆษกกองทัพอารากันไข่ทูคาได้บอกกับ วีโอเอเมื่อวันพฤหัสบดีค่ะว่ากลุ่มติดอาวุธกำลังเตรียมการยึดสองเมืองสำคัญในเร็ววันนี้โดยระบุว่าเราได้ปิดล้อมซิตเวและเจ้าผิวแล้วเป้าหมายของเราคือการยึดคืนดินแดนของบรรพบุรุษนั่นคืออารากันทั้งหมดแต่ทาง วี โอ เอ ไม่สามารถติดต่อโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมาเพื่อขอความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ในช่วงเวลาที่รายงานข่าวค่ะคุณทรงพจน์
ครับคุณนิติการเราได้ยินชื่อของกองทัพอาระกันเนี่ยมาได้สักพักหนึ่งแล้วอยากจะรู้ว่ามีความสำคัญมีบทบาทแค่ไหนแล้วก็เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อกองทัพเมียนมาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ แต่ไปสั้นๆนะคะว่ากองทัพอารักันก่อตั้งเมื่อปี สองพันเก้า แล้วก็ขยายอิทธิพลจนเป็นหนึ่งในกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่มีอำนาจที่สุดกลุ่มหนึ่งในเมียนมา
ครับ
เป้าหมายก็คือต้องการจัดตั้งรัฐบาลปกครองรัฐยะไข่ด้วยตนเองซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นอาณาจักรอารักันแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะคะกองทัพอารักันก็เป็นหนึ่งในกลุ่มติดอาวุธที่มีเหล่านักรบท้องถิ่นเข้าร่วมมากที่สุดเป้าหมายก็คือการโค่นล้มรัฐบาลทหารเมียนมานะคะแล้วก็ยังมีบทบาทในการสู้รบรุกไล่กองทัพของกลุ่มติดอาวุธทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมียนมาเมื่อปลายปีที่แล้วก็คือ Operation เอ่อ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด นะคะ
ครับ
ปฏิบัติการ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของกองทัพเมียนมาครั้งเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนมาได้ทางมินซออูค่ะแห่งสถาบันคลังสมองเมียนมา Institute for Peace and Security ที่ติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งได้ให้ทัศนะกับ วี โอ เอ นะคะว่าหากรัฐบาลทหารสูญเสียเมืองซิตเวจะถือเป็นการเสียเมืองเอกของรัฐให้กับกลุ่มแข่งข้อต่อต้านเป็นครั้งแรกคือเป็นสัญลักษณ์แห่งความอับอายนะคะแต่ว่าไม่ใช่เมืองสำคัญด้านยุทธศาสตร์แต่ที่จับตาก็คือการเสียการควบคุมเมืองเจ้าผิวค่ะคุณทรงพจน์
อืมครับ ครับ
เพราะว่าจะส่งผลกระทบอย่างหนักทั้งด้านยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจสำหรับรัฐบาลทหารเมียนมาเพราะว่าเมืองนี้นะคะเป็นสถานีเรดาร์และฐานทัพเรือสำคัญที่มีมูลค่ามหาศาลทั้งในแง่ของการทหารและเรื่องของการเงินในแง่การเงินก็คือเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองที่มีโครงสร้างเมกะโปรเจกต์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่รัฐบาลกรุงปักกิ่งหนุนหลังทั้งท่อส่งน้ำมันและก๊าซนะคะจากที่ส่งจากเมียนมาไปมณฑลยูนนานของจีนแล้วก็ยังมีการพัฒนาโครงการท่าเรือน้ำลึกและเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่นี้อีกด้วยนะคะและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางค่ะซึ่งจะเปิดทางให้จีนส่งออกเชื้อเพลิงโดยเลี่ยงช่องแคบมะละการะหว่างมาเลเซียกับอินโดนีเซียได้ถ้าเกิดว่ามีความติดขัดขัดแย้งเกิดขึ้น
ครับ
ระหว่างสหรัฐและจีนนะคะ ด้านนักวิเคราะห์ไมเคิลนะคะเขาก็ให้ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าถ้ารัฐบาลทหารเมียนมาล้มเหลวในการควบคุมเมืองนี้ก็จะสูญเสียการเข้าถึงท่อส่งคือแปลความในแง่ของเศรษฐกิจและการทูตระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมาและรัฐบาลปักกิ่งได้ว่าถ้ากองทัพไม่สามารถควบคุมสินทรัพย์สำคัญนี้ได้ก็คือเป็นความสูญเสียอย่างมีนัยสำคัญสำหรับกองทัพเมียนมานั่นเองเพราะว่ามินซออูก็เสริมนะคะว่าอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซนำรายได้มาให้กับกองทัพประมาณหนึ่งในห้าถ้ารัฐบาลสูญเสียส่วนนี้ไปก็คือสูญเสียเมืองเจ้าผิวเดี๋ยวคือแรงกระแทกครั้งใหญ่แล้วบอกด้วยนะคะว่าอาจจะเลวร้ายกว่าการเสียเมืองเมียวดีซะอีกคุณทรงพจน์
กับบทบาทของจีนน่าสนใจมากนะครับนักวิเคราะห์มีความเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทของจีนในเรื่องนี้บ้าง
เมื่อมองดูความสำคัญของเมืองเจ้าผิวกับฝั่งจีนแล้วนะคะนักวิเคราะห์ทั้งสองก็คือไมเคิลกับมินซออูเนี่ยให้ทัศนะที่ตรงกันก็คือรัฐบาลปักกิ่งแน่นอนจะเพิ่มแรงกดดันให้รัฐรัฐบาลทหารเมียนมาและกองทัพอารากันอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ทั้งสองเนี่ยไปทำข้อตกลงหยุดยิงหรือว่าสงบศึกกันรอบใหม่
ครับ
อย่างน้อยก็คือขอให้ในพิกัดที่มีเมกะโปรเจกต์ต่างๆในพื้นที่ของรัฐอาจจะเป็นการแบ่งเค้กกันระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมาให้ได้ส่วนของท่าเรือแล้วก็แบ่งผลกำไรให้กับกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่ไปอีกทางหนึ่งนะคะโดยมินซออูก็บอกว่าแนวโน้มว่าจีนเนี่ยจะไม่พอใจถ้ามีการต่อสู้อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวดังนั้นก็อาจจะมีการคุยกับกองทัพอารักันไปซะแล้วเพราะว่าปริมาณการต่อสู้รอบเมืองท่าเนี่ยถือว่าน้อยมากหรือว่าแทบจะไม่มีเลยในช่วงที่ผ่านมา ทางโฆษกของกองทัพอารักันไม่ได้เปิดเผยกับ วี โอ เอ นะคะว่ามีการหารือระหว่างกองทัพอารักันกับจีนหรือไม่อย่างไรเกี่ยวกับโครงการในพื้นที่ดังกล่าวแต่ก็บอกแค่ว่านโยบายของกองทัพอารักันก็คือการปกป้องการลงทุนต่างชาติทุกประทุกประเภทในรัฐนี้ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศจีนและสถานทูตจีนประจำเมียนมาก็ไม่ได้ตอบกลับความเห็นของ วี โอ เอ ในช่วงเวลาที่จัดทำรายงานฉบับนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับคุณนีธิกานะฮะประเด็นเรื่องเมียนมาก็ยังต้องจับตากันต่อไปนะครับติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะฮะมีเรื่องของเอ่อการต่อสู้เช่นกันแต่เป็นที่ยูเครนนะครับกองกำลังคุณปู่ยูเครนเดี๋ยวไปฟังกันครับ ครับผู้บัญชาการวัยหกสิบแปดปีชาวยูเครนนะครับมีชื่อว่าโอเล็กซานเดอร์ทารานนะฮะมีรหัสว่าแกรนพาหรือคุณปู่นะฮะเป็นผู้นำกองกำลังปืนใหญ่เคลื่อนที่ซึ่งไม่ได้เป็นหน่วยที่สังกัดกับกองทัพยูเครนโดยตรงนะครับแต่เป็นหน่วยที่ประกอบจากอาสาสมัครจำนวนมากส่วนใหญ่อายุเกินหกสิบปีนะครับคุณนิติการที่เข้ามาแล้วก็จะร่วมรบกับรัสเซียนั่นเอง
ค่ะ
ทารานคือผู้นำหน่วยรบที่ชื่อว่า Step Boost นะครับประกอบด้วยอาสาสมัครชาวยูเครนหลายสิบคนนะฮะพวกนี้ไม่สามารถสมัครเป็นทหารเกณฑ์ได้เพราะอายุมากเกินไปนะครับแต่ก็ยังคงมีไฟในการจับปืนป้องกันประเทศกองกำลังของคุณปู่ของทารานนั้น เคลื่อนที่อยู่หลังแนวหน้าในเมืองซาปอริเซียทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนรับผิดชอบเครื่องยิงจรวดแบบหลายลำกล้องเป็นหลักนะครับและรับคำสั่งจากผู้บัญชาการในสนามรบพวกเขาอุทิศตนในการทำสงครามแม้ว่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากกองทัพยูเครนคุณทารานเขากล่าวกับรอยเตอร์เขาบอกนะครับว่าพวกเราลุกขึ้นมาทำเช่นนี้ได้เพราะเงินบำนาญนะครับ
ค่ะ
เขายังบอกได้ว่าได้รับเงินสนับสนุนจากการบริจาคและก็รวบรวมอาวุธที่ได้จากการโจมตีศัตรูหรือว่าจากเชลยศึกที่ทหารแนวหน้าจับตัวไว้ได้นะครับ ทารานเล่าว่าหน่วยของเขาพยายามสมัครเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพยูเครนเพื่อได้รับการสนับสนุนทางทหารโดยเฉพาะกระสุนกระสุนปืนใหญ่ รวมทั้งเงินเดือนของสมาชิกแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นอกจากชายในวัยเกษียณเหล่านี้แล้วหน่วยรบของเขายังมีชายฉกรรจ์อีกหลายคนนะครับที่ทางกองทัพบอกว่าไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นทหารแต่ต้องการรบเพื่อชาติ เวลานี้ต้องบอกว่ายูเครนกำลังขาดแคลนกำลังทหารอย่างรุนแรงนะครับเพื่อที่จะต้านทานการรุกรานของรัสเซียโดยเมื่อต้นเดือนนี้ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ตัดสินใจอนุมัติมาตรการใหม่ที่อนุญาตให้มีการเรียกกำลังสมทบเพิ่มเติมและเพิ่มบทลงโทษสำหรับผู้ที่เลี่ยงการเกณฑ์ทหารนะครับ อย่างไรก็ตามทาราน ซึ่งมีรหัสว่าคุณปู่นะฮะบอกว่ามาตรการนี้จะไม่มีผลอันใดเลยหากใจไม่สู้แต่ในทางกลับกันสำหรับคนที่อยากจะสู้
อืม
สามารถปฏิบัติภารกิจและทำลายฝ่ายศัตรูได้ถึงอายุหนึ่งร้อยปีก็เป็นได้นะครับ
อายุก็เป็นแค่ตัวเลขนะคุณทรงพจน์นะ
ใช่ครับ
ค่ะก็พูดถึงอายุนะคะก็ไปถึงประเด็นของทางว่าที่ผู้ท้าชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนนี่แหละค่ะที่มีการหยิบยกเรื่องของอายุขึ้นมาจิกกัดนะคะคู่แข่งจากพรรครีพับลิกันโดนัลด์ทรัมป์ในงานเลี้ยงอาหารค่ำประจำปีของสมาคมผู้สื่อข่าวทำเนียบขาวเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ซึ่งบรรยากาศก็มีการประท้วงอยู่ด้านนอกพื้นที่ของการจัดงานด้วยนะคะโดยประธานาธิบดีไบเดนได้กล่าววิจารณ์วุฒิภาวะของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะพร้อมกับไปล้อถึงอายุของตนเองว่าใช่แล้วอายุคือประเด็นสำคัญเพราะผมเป็นบุรุษที่โตแล้วแต่ต้องแข่งขันกับเด็กอายุหกขวบ ไบเดนอายุแปดสิบเอ็ดปีค่ะยังกล่าวถึงทรัมป์ซึ่งมีอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีในปีนี้ด้วยนะคะว่าอายุคือสิ่งเดียวที่เราคล้ายกันเพราะรองประธานาธิบดีของผมก็ยังคงให้การสนับสนุนผมอยู่ ด้านโดนัลด์ทรัมป์ก็กล่าวโต้คำพูดของไบเดนทางสื่อสังคมออนไลน์ Truth Social ของเขาเลยนะคะโดยบอกว่าแย่มากโจผู้หลอกลวงคือหายนะอย่างแท้จริงไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว ทางสมาคมผู้สื่อข่าวทำเนียบขาวก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ค่ะและเกือบทุกปีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็จะมีงานเลี้ยงอาหารค่ำนะคะให้บรรดาผู้สื่อข่าวรายงานเกี่ยวกับประธานาธิบดีสหรัฐมีการระดมทุนเพื่อการศึกษามีนักการเมืองบุคคลมีชื่อเสียงและผู้สื่อข่าวร่วมงานหลายร้อยคนแล้วก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะที่ประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่ง มักจะขึ้นกล่าวปิดงานในลักษณะที่ไม่เป็นทางการแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะของผู้ร่วมงานในช่วงค่ำคืนนะคะ แต่ว่าในปีนี้ค่ะการชุมนุมประท้วงรอบสถานที่จัดงานก็คือโรงแรมวอชิงตันฮิลตันในกรุงวอชิงตันนั้นก็มีผู้ประท้วงหลายร้อยคนพยายามรณรงค์ให้ผู้สื่อข่าวคว่ำบาตรงานนี้เพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านสงครามอิสราเอลฮามาสนะคะ ส่วนกลุ่มเคลื่อนไหวรากหญ้าโค้ดพิงก็เดินขบวนจากสวนสาธารณะใกล้เคียงมายังที่จัดงาน แล้วก็บอกว่าสื่อมวลชนในสหรัฐนั้นเพิกเฉยต่อการก่ออาชญากรรมสงครามของอิสราเอลก็เรียกได้ว่ากลุ่มรณรงค์ต่อต้านสงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ยมีการจัดการชุมนุมในหลายพื้นที่ทั่วอเมริกาแล้วก็ขยายวงกว้างไปตามสถานศึกษาต่างๆในประเทศด้วยค่ะ
ครับ ครับ นั่นก็เป็นการเมืองสหรัฐซึ่งเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆในปีเลือกตั้งนะฮะ แต่ที่ร้อนจริงๆร้อนแบบไม่หยุดร้อนต่อเนื่องเลยก็คือที่อากาศนะฮะที่ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ
รวมทั้งที่ฟิลิปปินส์นะครับก็มีการประกาศสั่งระงับการเรียนการสอนเป็นเวลาสองวันก็คือวันจันทร์กับวันอังคารนี้นะครับเนื่องจากคลื่นความร้อนที่ปกคลุมในหลายพื้นที่ของประเทศด้วยกันนะครับรวมทั้งการประท้วงหยุดงานของบรรดาคนขับรถสองแถวของฟิลิปปินส์ที่เรียกกันว่าจีปนี่ด้วยนะฮะ คลื่นความร้อนสูงปกคลุมหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วงหลายสัปดาห์มานี้นะครับทำให้รัฐบาลต้องประกาศเตือนภัยจากความร้อนที่มีต่อสุขภาพ โรงเรียนหลายพันแห่งในฟิลิปปินส์ที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศต้องปิดเรียนชั่วคราวเนื่องจากความร้อนโดยมีการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการฟิลิปปินส์ให้ปิดเรียนชั่วคราวนะครับไปใช้การเรียนทางไกลแทนในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ เมษายนขณะเดียวกันคนขับรถสองแถวฟิลิปปินส์ประกาศหยุดงานประท้วงเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้นะครับเพื่อต่อต้านแผนของรัฐบาลที่ต้องการให้ค่อยๆยกเลิกการใช้ยานพาหนะชนิดนี้เพื่อลดปริมาณมลพิษทางอากาศซึ่งนักเรียนในฟิลิปปินส์ก็ปกติก็จะใช้รถสองแถวประเภทนี้ในการสัญจร ไปโรงเรียนนั่นเอง กรุงมนุกรุงมะนิลานะครับมีอุณหภูมิเฉลี่ยแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบแปดจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับขณะที่ดัชนีความร้อนหรือว่า Heat Index สูงแต่ระดับ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสอ้างอิงจากข้อมูลของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์นะครับช่วงนี้ก็แน่นอนเป็นฤดูร้อนในฟิลิปปินส์ดังนั้นเนี่ยอากาศร้อนมากแล้ว ทาง ผู้เชี่ยวชาญก็บอกนะฮะว่าปีนี้ยิ่งมีปรากฏการณ์เอลนิโญก็ยิ่งทำให้ร้อนมากขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยติดตามเราได้ทั้งทาง สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ Facebook Instagram YouTube และ X ครับ
มาดูห้าอันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะคะ หนังเข้าใหม่ค่ะเป็นดราม่าแนวกีฬาปนเซ็กซี่ Challengers ได้ดาราหญิงแถวหน้าอย่างเซนเดยามารับบทนักเทนนิสนะคะ ซึ่งก็กวาดรางวัลแบบเสิร์ฟลูก S เลยนะ คุณทรงพจน์ด้วยรายได้
ครับ
สิบห้า ล้านดอลลาร์นะคะ ขณะที่อันดับสองค่ะเป็นของ Unsung Hero นะคะ สร้างจากเรื่องจริงของครอบครัว Small Bone กับอุตสาหกรรมดนตรีคันทรีคว้าไป เจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์แรกนะคะ อันดับสามยังคงเป็น Godzilla X Kong The New Empire ค่ะ เข้าฉาย ห้า สัปดาห์ได้ไป เจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ อันดับสี่เป็นหนังสงครามกลางเมือง Civil War นะคะ ตกลงมาแต่ก็ยังได้เงินเข้ากระเป๋าอีก เจ็ด ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ และอันดับห้าเป็นหนังสยองขวัญ Abigail ที่หลอกเงินคนดูไปอีก ห้าล้านสามแสนดอลลาร์ค่ะ
ครับส่งท้ายกันวันนี้นะครับคุณนิติการเราเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเรารายงานไปแล้วนะครับเรื่องของแมดดิสันแคสทีนนะครับนักฟุตบอลหญิงลูกครึ่งไทยอเมริกันที่ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในกองหน้าทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะฮะจะไปลงแข่งขันลุยศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่อินโดนีเซียในเดือนหน้าวันนี้มีรายงานตอนที่สองเป็นเรื่องของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของแมดดิสันนะครับที่ต้องบอกว่าอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกสาวเลยนะฮะติดตามได้จากคุณวรังคณาชมชื่นครับ
เบดิสันกระชากมาลุยมาเองเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วเบดิสันจิ้มลูกนี้ได้ประตูครับ ไทยได้มาเป็นสองประตูต่อเจ็ดจากเบดิสันเจ็ตแคททีนครับ
ความรู้สึกครั้งแรกคือภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจว่าเขาได้ใส่เสื้อเนาะธงชาติไทย แล้วก็ความฝันของเขาก็เป็นจริง step หนึ่งแล้ว แล้วก็
วรลักษณ์บุญศศิวิมลคุณแม่ของแมดิสันแคสทีน
ตัวเขาตัวไก่เองก็ตื่นเต้นเนาะ
กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้เห็นลูกสาวสวมเสื้อทีมชาติไทย และทำประตูได้ในการแข่งขันรอบคัดเลือกปีที่ผ่านมา ก่อนจะเล่นให้ทีมชาติไทย แมดิสันหรือน้องเมย์เป็นกองหน้าของทีม เอ็น ซี Fusion สโมสรฟุตบอลเยาวชนชั้นนำของรัฐนอร์ทแคโรไลนา จนวันหนึ่งเธอได้บอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากลงแข่งให้ทีมชาติไทย
แล้วเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเขามีสองสัญชาตินะเออเขาอยากเล่นให้ทีมชาติไทยไก่บอกโอ้ยคืออย่าอย่าไปคิดเลยอะไรอย่างเงี้ยพูดเมื่อนานแล้วประมาณสักปีสองปีที่แล้วซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาจริง
ด้วยความที่น้องเมย์เคยได้มาฝึกทักษะฟุตบอลที่ไทยอยู่ตลอดในช่วงปิดภาคเรียน วรลักษณ์จึงได้ติดต่อไปทางโค้ชที่คอยดูแลน้องเมย์ตลอดมา
มีท่านหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่าส่งวิดีโอคลิปน้องเมย์หรือว่าไฮไลท์มาก่อนนะเออแล้วเดี๋ยวดูซิว่าใครที่พอจะเห็นแล้วพอจะเออดูซิว่ามีสิทธิ์ไหมอ่ะพอเขาเออดูก็คือเขาบอกเอาเอางี้แล้วกันก็มาที่แคมป์แล้วก็มาทดลองตัวดูซิว่าได้ผ่านไหม แล้วน้องเมย์ก็ก็ต้อง work hard อะค่ะ
การเข้าค่ายเก็บตัวในครั้งนั้นถือเป็นครั้งแรกที่แมดิสันต้องอยู่ห่างจากคุณพ่อคุณแม่ และต้องใช้ชีวิตร่วมกับนักเตะเยาวชนหญิงไทยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
The whole ride down there, my heart was racing, my palms were sweaty. For the first week, I was a little uncomfortable. Uh, I just wanted my mom by my side because I never went away for that long.
แมดิสันเล่าว่าขณะเดิน
But after the second week,
ทางไปเข้าค่ายเธอรู้สึกตื่น
they all felt like sisters. We did everything together.
เต้นมือเย็น แต่ภายในสัปดาห์ที่สอง เธอก็รู้สึกสนิทสนมกับเพื่อนร่วมทีม เหมือนพี่เหมือนน้อง ทั้งคุณพ่อคุณแม่และโค้ชทีม เอ็น ซี Fusion บอกว่าได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย สิบหก ปี หลังจากได้เข้าร่วมทีมชาติไทย
I think it's helped her um, leadership, uh, the way she leads on the field now, which she used to shy away from,
แดนนี่ แคสทีน
um,
บอกว่าลูกสาวมีความเป็นผู้นำมากขึ้น
which is always great at five.
โดยเฉพาะเวลาเล่นในสนาม และยังกล่าวว่าตนดีใจที่แมดิสันสามารถปรับตัวในการใช้ชีวิต และฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆได้ ส่วนจอห์น พาร์ดินี โค้ชของทีม เอ็น ซี Fusion ให้สัมภาษณ์ว่าการได้ลงแข่งในระดับนานาชาติ อย่างศึกชิงแชมป์เอเชีย ทำให้แมดิสันมีวุฒิภาวะมากขึ้น
For me, I've seen the most growth in her maturity with how she approaches training, with how she looks at the game.
เขายังกล่าวอีกว่าแมดิสันเห็นความสำคัญของการฝึกซ้อม การประเมินเกมการแข่งขัน และมีพัฒนาในการเล่น ถึงแม้ว่าวรลักษณ์และแดนนี่แคสตีนจะสนับสนุนลูกสาวตลอดมา แต่เบื้องหลังนั้นก็มีความท้าทายอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดสรรเวลาและค่าใช้จ่าย
การที่เขาต้องไปแข่งเกมทุกๆอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการที่จะต้องแยกกันระหว่างพ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีให้เวลาทั้งสองคน แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงมากเพราะว่าค่าโรงแรมค่าอาหารอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่าเดินทาง
รายงานโดยองค์กร Women in Sport พบว่ามีวัยรุ่นหญิงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เลิกเล่นกีฬาหลังเรียนจบชั้นประถมศึกษา คิดเป็นสองเท่าของเด็กวัยรุ่นชาย ด้วยเหตุผลเช่น การสูญเสียความมั่นใจ แรงกดดันจากการเรียน และกลัวว่าจะถูกคนอื่นตัดสิน อย่างไรก็ตามคุณพ่อคุณแม่ของแมดิสัน กล่าวว่าลูกสาวตั้งเป้าจะเล่นฟุตบอลมืออาชีพ ทั้งในสหรัฐและในต่างประเทศ จึงไม่ต้องห่วงว่าจะเลิกเล่นกลางคัน
เพราะแมดิสันเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่งคือถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันเอ่อเริ่มนิ่งละเขาต้องการความท้าทายขึ้นแล้วก็จะทำให้เราในใจหายตลอดเวลาเพราะว่าเราจะต้องพยายาม support เขาตรงจุดนั้นเพื่อจะให้เขาไปที่สูงขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
แมดิสันได้รับเลือกเป็นนักเตะทีมชาติไทย จะได้แข่งในรายการฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่ประเทศอินโดนีเซียในเดือนหน้า เช่นเดียวกับทุกครั้ง วรลักษณ์จะเดินทางติดตามไปเชียร์ลูกสาว ขณะที่แดนนี่จะส่งใจเชียร์จากสหรัฐ
And I wanna thank my family most especially, and I just wanna show them that I can do this. And when I when I accomplish everything I wanna accomplish, it will be for them.
น้องเมย์กล่าวทิ้งท้ายว่า เธอซาบซึ้งถึงความทุ่มเทและความใส่ใจของคุณพ่อคุณแม่ ทุกความสำเร็จที่เธอไขว่คว้ามาได้ ย่อมเป็นความสำเร็จของทุกคนในครอบครัว ดิฉันวรังคณาชมชื่น Voice of America รายงานจากรัฐ North Carolina
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนิติการกำลังวันขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การค่ะ ฟังหลายเรื่องนะคะฟังแล้วร้อนก็เรื่องคลื่นความร้อนไม่ต้องฟังก็ร้อนค่ะคุณสมภพคุณนิติการช่วงนี้ร้อนมากจนบางพื้นที่นี่ต้องงดกิจกรรมการกลางแจ้งเพื่อไม่ให้
ครับ
ค่ะ
เกิดอันตรายต่อสุขภาพนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นลมโรคลมร้อนฮีทสโตรกขึ้นมาได้ส่วนเรื่องน้องเมย์น้องเมย์เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานที่จะยกระดับตัว
ค่ะ
ครับ
เองขึ้นเรื่อยๆคือท่านนิ่งแล้วจะรู้สึกไม่ท้าทายที่เป็นสัญชาตญาณของผู้ชนะหรือผู้ที่มีต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเลยนะคะคุณทรงพจน์คุณนิติการ
ครับ ใช่ครับมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีก็ใช้ว่าเอ่อ
ค่ะ
motivation คือสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองได้ตลอดเวลาอันนี้เป็นสิ่งสำ
ใช่